มามาเลยตรงตรงตรงแล้วหน่อยซ้ายซ้ายตรงมาเลยขวาขวาขวาตรงมาตรงมา
เฮ้ยทางมัน slope เฮ้ยล้อมันเลี้ยวแล้ว
ตรงมาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้าย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้ว
ตรงมาอีกตรง
จะได้ยินจะถึงแล้วได้ยินอ๋อ ถึงแล้วที่วันนี้เนี่ยผมต้องลองปั่นจักรยานโดยต้องปิดตานะครับนั่นไม่ใช่อะไรเลยนะฮะเพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาทึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งนั่นก็คือพี่หมึกนั่นเองถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นแต่เขาสามารถนวดก็ได้ขายของตามบ้านก็ได้และที่น่าทึ่งที่สุดครับนั่นก็คือการปั่นจักรยานนั่นเองโดยปกติแล้วนะฮะคนที่มองไม่เห็นเนี่ยแค่เดินยังลำบากเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าพี่หมึกเนี่ยเขาสามารถปั่นจักรยานได้นะคุณผู้ชมเขาปั่นเก่งแค่ไหนฮะ
เก่งไปทั่วหมู่บ้านเลย
จริงเหรอ
เออจริง
เขาปั่นข้างหนึ่งแล้วก็กำถ้วยแกงไปทุ่งนาไปส่งให้ยายเขาให้แม่เขา
ถือถือถุงแกง
ถ้วย
ถ้วยแกง
แกง
คือถือถ้วยแกงอย่างนี้มือเดียวและปั่นต้องมีคนบอกทางให้ไหมฮะ
ไม่บอกค่ะปั่นเองได้
เขาขับ พี่หมึกขับเองของเขาเองเลยอ่ะคุณผู้ชมอยากจะเจอตัวจริงแล้วฮะว่าพี่หมึกคนนี้จะปั่นจักรยานได้เก่งขนาดไหนไปหาเขาที่บ้านเลยดีกว่า
นี่ถ้าให้ผมปิดตาแล้วปั่นจักรยานแบบนี้โอ้โหรับรองว่าลงข้างทางฟาดกับสังกะสีข้างบ้านแน่นอนครับ <laughs> แต่ที่บ้านแพะหลวงจังหวัดลำปางครับชาวบ้านเขายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ามีคนที่ตามองไม่เห็นแต่ปั่นจักรยานได้อย่างคล่องแคล่วนั่นก็คือพี่หมึกแม่ มันจะเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยคนที่มองไม่เห็นจะขี่จักรยานได้ยังไงแค่เดินยังจะยากโอ้โหอย่างนี้พี่วิกเตอร์ก็ตามไปทึ่งให้ถึงที่บ้านพี่หมึกว่าจะทำได้อย่างที่ชาวบ้านเขาบอกหรือเปล่า
หลังนี้เปล่า ฮัลโหลครับ
นี่วิกเตอร์จอดครับทางนี้ทางนี้
ครับ เอ้ยพี่หมึกหรือเปล่าฮะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หมึกสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมึกครับผู้พิการทางสายตาแต่มากด้วยความสามารถครับก่อนอื่นเลยพี่หมึกคือตาบอดเลยตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
เห็นแม่ๆเนี่ยบอกว่าพี่หมึกเนี่ยปั่นจักรยานได้จริงเหรอฮะ
จริงครับ
สามารถแบบว่าขับได้ด้วยตัวเองเลยไม่จำเป็นต้องมีใครมาบอกทางให้
ครับผม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้ด้วยเหรอครับพี่
ครับเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวอย่างเงี้ยก็พอพอไปได้ครับผม
นี่ผมอยากเห็นจริงๆว่าพี่หมึกเนี่ยจะสามารถขี่จักรยานได้ยังไงใช้วิธีอะไรไปชมกันเลยครับ มาแล้วนะฮะคุณผู้ชม ทางตรงทางตรงมาได้นะฮะคุณผู้ชม พี่หมึกเมื่อกี้ทางตรงขับมาเลี้ยวขวาเข้าซอยไปเฉยเลยนะฮะแกรู้ได้ยังไงอะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเลี้ยวเข้าบ้านด้วยเลี้ยวเข้าบ้านด้วยคุณผู้ชม
เห็นการปั่นจักรยานของพี่หมึกแล้วโอ้โหทำเอาวิกเตอร์ถึงกับทึ่งไปเลยครับ <laughs> ใครครับจะไปเชื่อว่าผู้พิการทางสายตามองไม่เห็นหรือภาษาบ้านๆก็คือตาบอดสนิทสองข้างจะสามารถปั่นจักรยานขี่ไปโน่นไปนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาภายในหมู่บ้านได้ครับนี่ขนาดว่าถึงทางแยกก็ยังรู้นะครับ
รถมาข้างหลังครับ
โอ้โหนี่มันเรื่องเหลือเชื่อครับเพราะไม่ต้องมีใครบอกทางแต่ขี่ได้อย่างกับคนตามองเห็นนี่ถ้าไม่บอกแทบจะไม่อยากเชื่อเลยครับว่าคนที่กำลังขี่จักรยานอยู่นี้เป็นคนตาบอดครับโอ้ยสุดทึ่งจริงๆครับพี่หมึก
ออกจากบ้านมาปุ๊บพี่หมึกขับมาถึงหาผมตรงเนี้ยถ้าตรงไปเรื่อยๆมันจะไปไหนฮะตรงไปเรื่อยๆ
ถ้าตรงไปก็ไปหาลูกค้าที่ผมเคยไปซื้อส้มตำอะไรเข้าประจำอะไรเงี้ยไปขายเครื่องสำอางให้เขาด้วยอะ
แล้วถ้าเกิดเลี้ยวขวาซอยแรกเนี่ยมันจะพาไปไหนครับพี่
ไปไปที่ทำงานผมที่ทำงานนวดครับที่ศูนย์ศูนย์อสม
อ๋อไป ศูนย์อสม คุณผู้ชม เมื่อกี้นะฮะพอเลี้ยวมาเนี่ยเกือบชนกำแพงแต่เมื่อกี้ พี่หมึกเหมือนทำอะไรไม่รู้นะฮะ หัก หักล้อเนี่ยออกมาจากกำแพง รู้ได้ยังไง จอดแล้วด้วย จอดแล้วอันนี้คือที่ทำงานอสมของพี่ใช่ไหมฮะ
ครับที่ทำงานที่อสมหมู่บ้านแพะหลวงครับ
พี่หมึกปั่นจักรยานมานะฮะไม่ชนสิ่งกีดขวางใดๆเลยและมาจอดตรงเนี่ยหน้าประตูที่ทำงานตัวเองเป๊ะๆเลยนะฮะ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าพี่หมึกแกตาบอดสนิทสองข้างครับเราจึงขออนุญาตให้พี่หมึกสวมผ้าปิดตาเพื่อยืนยันว่ามองไม่เห็นอะไรจริงๆแล้วก็มาปั่นจักรยานให้ดูว่าจะขี่ได้หรือไม่
เลี้ยวซ้ายไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม ซึ่ง <laughs> ผมปิดตาแล้วไม่รอดคุณผู้ชมไม่รอดจริงๆ เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว คุณผู้ชมเมื่อกี้ ทุกคนเงียบมากเลยนะฮะไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลยไม่ให้สัญญาณใดๆเลยนะฮะ เป๊ะจอดที่เดิม
พี่หมึกครับจะมาทำงานอยู่ที่ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนบ้านแพะหลวงแล้วก็ยังมีอาชีพเป็นหมอนวดแผนโบราณฝีมือดีด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ามักจะมีชาวบ้านแวะเวียนมาให้พี่หมึกนวดแก้อาการปวดเมื่อยเป็นประจำและวันนี้ครับนายวิกเตอร์ก็เลยขอลองฝีมือการนวดของพี่หมึกซะหน่อยว่าจะ สบายสักแค่ไหน
ตรงนั้นเลยฮะ <laughs> โอ้โห ตรงจุด เข้าเส้นเลยโอ้ย
เก่งจริงๆ
อ่าฮะ
ถีบถีบรถคนเดียวได้
ซื้อของคนเดียวได้แบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ห้าสิบยี่สิบรูปหมดเลยมีความขยันแล้วหาเงินได้เลี้ยงตัวเองได้
ซื้อของ
เป็นนางหมึกแม่ขี่ได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ขนาดตาดียัง <laughs> ยังถีบไม่ได้เลย
คนในหมู่บ้านรักเขาไหม
โอ้รักเขาทุกคน
อ๋อ
อันนี้ก็รัก อันนี้ไม่ใช่คนที่อื่นนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่คนที่นี่นะ คนที่อื่นกำลังรักเขานิสัยเขาดีไง
ครับ ครับ อ๋อ
มีน้ำใจ มนุษยสัมพันธ์ดี
นี่นอกจากจะรู้เส้นทางแล้วนะฮะ ประสาทสัมผัสดี
อันนี้แทงเลี้ยวเข้าวัดครับเนี่ย อันนี้แทงเลี้ยวเข้าวัดครับเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ทางเข้าวัด
เออใช่
อยู่ดีๆพี่หมึกเดินผ่านก็ทักว่านี่คือทางเข้าวัดนะฮะ
ครับผม
ซึ่งก็เป็นทางเข้าวัดจริงๆปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับคนที่พิการทางสายตาจะต้องมีไม้เท้าอันหนึ่งพี่หมึกไม่ใช้ไม้เท้าเหรอฮะ
ไม่ค่อยได้ใช้ครับส่วนใหญ่ถ้าไปไหนไกลๆนี่ก็จะใช้อยู่ครับไทยหมู่บ้านนี่ไม่ค่อยได้ใช้อ้าวเลี้ยวซ้ายมือครับรถไม่มาละ
รถไม่มาแล้วด้วย
รถไม่มาแล้วมามามาทางด้านนี้เลยครับเออ
ได้ครับได้ครับอันนี้นี่บ้านใครฮะ
อันนี้อันนี้บ้านญาติผมเหมือนกันแล้วครับขายไส้กรอกอยู่ตรงนี้
อ๋อโหหอมเชียวอันนี้
เออ ใช่ไส้กรอกที่อร่อยที่สุดครับผมในหมู่บ้านแพะหลวงนะฮะ
นี
ค่รับเออ
มีโฆษณาให้ด้วยนะ
ครับ <laughs> อ๋อนี่บ้านผมบ้านผมจอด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 
บ้านใครครับเนี่ย เอาจอด
เออครับ
<laughs> รู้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 เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยอ่ะไป
มาเชิญเชิญครับผม
เคล็ดลับในการจำเส้นทางของพี่หมึกก็คือการทำให้เกิดเสียงและก็ฟังเสียงที่สะท้อนกลับมาครับทำให้รู้ว่าตรงไหนมีสิ่งกีดขวางตรงไหนเป็นเส้นทางเลี้ยวหรือเป็นทางแยกซึ่งนี่นะครับเป็นความสามารถพิเศษทางด้านประสาทสัมผัสการได้ยินของผู้พิการทางสายตาที่คนปกติอย่างเราๆไม่มีแบบนี้แน่นอนครับ
ผมอยากจะรู้จริงๆเลยว่ารู้ได้ยังไงออกจากบ้านไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกไหนรู้หมดมีเคล็ดลับหรือมีเทคนิคอะไรหรือเปล่าฮะ
อ๋อมีครับถ้าสมมติว่ามีสิ่งกีดขวางเราก็จะใช้แบบนี้ครับ
ยังไงนะฮะ
เนี่ยครับเป็นการสะท้อนมันจะสะท้อนมาหาแบบ เนี้ยจะมีสิ่งกีดขวางอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเมื่อกี้ที่พี่หมึกเดินเดินกับผมมาแล้วบอกว่าเนี่ยทางเข้าวัดอันนั้นคือรู้ได้ยังไงฮะ
รู้ครับเพราะว่ามันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้แบบนี้เหมือนกันครับ
การใช้ชีวิตประจำวันของพี่หมึกนะฮะ เวลามีลูกค้ามาสั่งของหรือมีคนติดต่ออะไรเข้ามาอย่างเงี้ยมือถือใช้ได้ไหมฮะหรือการเล่นโซเชียลมีเดียใช้ได้เหรอฮะ
ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับเฟซอะไรเงี้ยเออโทรสั่งทาง Messenger อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เล่นได้ตามปกติเหมือนคนตาดีที่เขาเล่นนะครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่มองเห็นแพทย์เท่านั้นเอง
อีกหนึ่งสิ่งที่พี่หมึกทำได้เหมือนคนปกตินั่นก็คือครับสามารถเล่นโซเชียลมีเดียเล่น Facebook ตอบแชทได้อย่างปกติครับซึ่งพี่หมึกบอกว่าแกใช้โปรแกรม TalkBack นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมอ่านหน้าจอสำหรับผู้พิการทางสายตา โดยที่พี่หมึกใช้เป็นช่องทางในการติดต่อกับลูกค้านะครับที่เขาซื้อเครื่องสำอางซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมของพี่หมึกครับซึ่งแกก็จะปั่นจักรยานนำของไปส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านครับ แม่ <laughs> เป็นไงครับคุณผู้ชมคิดดูครับคนตาบอดขับจักรยานไปส่งของให้ลูกค้าถึงบ้านโดยที่ตามองไม่เห็นแถมส่งถูกบ้านอีกจำทิศทางได้แล้วก็ตำแหน่งได้อย่างแม่นยำนี่น่าจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยแล้วมั้งครับเนี่ยที่ทำได้แบบนี้
ขอขอดูหน้าโปรไฟล์หน้าหน้าหน้าหลักของของของพี่หมึกหน่อยฮะ
ยุบเมนูแถบหกจากหกไปที่โปรไฟล์ปุ่ม
อ่านี่ไง
กฤษณะรักแท้โปรไฟล์
กฤษณะรักแท้ถ้าใครจะเป็นเพื่อนในเฟซผมก็
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ยิงเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้
เฮ้ยเฮ้ย
แน่นี่ครับเนี่ยใส่เสื้อลายสก๊อตด้วยครับ
พี่หมึกรู้ด้วยนะฮะว่าตัวเองใส่เสื้อลายสก๊อต <laughs> นะครับโอ้โหผมคารวะเลยจริงๆนะฮะ
พี่หมึกนะครับเป็นอีกบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆครับที่แม้ว่าตาจะมองไม่เห็นแต่ก็ไม่เป็นภาระของครอบครัวหรือสังคมครับซ้ำยังทำมาหากินได้ปกติแถมมีหลายอาชีพทั้งหมอนวดทั้งขายของครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือพี่หมึกมีความสุขกับชีวิตครับไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นนั้นคือปมด้อยครับแถมยังสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างแม่ก็หวังว่าเรื่องราวของพี่หมึกในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับหลายๆคนที่กำลังท้อแท้อยู่รายการไทยทึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่หมึกสู้ต่อไปและในอนาคตครับถ้าทำอะไรได้มากกว่านี้เราจะกลับมาทึ่งกับเรื่องราวของพี่หมึกกันอีกแน่นอนครับ
ทำให้ผมได้เห็นเลยว่าความสามารถหลาย ๆ อย่างที่พี่หมึกได้โชว์ให้เราได้เห็นในวันนี้นะฮะคือเราไม่คิดว่าคนที่มองไม่เห็นเขาจะสามารถทำได้เนี่ยพี่หมึกทำได้หมดเลย วันนี้ก่อนจะจากกันไปพี่หมึกมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
อยากจะฝากให้กำลังใจกับทุกๆคนเนาะที่ว่ามีแขนมีขามีดวงตานะครับ แบบถ้าคนเราเนี่ยถ้าจะคิดอะไรที่มันท้อแท้สิ้นหวังอะไรเงี้ย
ครับ
เราเปลี่ยนความคิดใหม่ครับเปลี่ยนความคิดใหม่มาสู้กับการงานนะครับที่เราทำดีกว่าครับขนาดผมเป็นคนตาบอดเนี่ยผมอยู่ในโลกมืดเนี่ยผมยังสู้กันเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสู้ต่อไปนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่หมึกมากนะฮะที่สละเวลามาทำให้พวกเราได้ทึ่งถึงความสามารถอันมากมายในวันนี้นะฮะขอบคุณพี่หมึกมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ